นิทานเซนสอนใจเรื่องนกที่บินหลงทาง ณ ที่ภูเขาต้าเหยียนมีพระรูปหนึ่งได้ปฏิบัติธรรมอยู่ที่นั่น ท่านเป็นพระที่สาธยายพระธรรมและเทศนาธรรมได้เก่งมากๆ และทุกครั้งที่ท่านได้สยายพระธรรม ท่านก็มักจะใช้สิ่งที่มีรอบตัวสอดแทรกธรรมะลงไปได้อย่างลึกซึ้งและอัศจรรย์มากๆ จากนั้นก็ใช้คำง่ายๆ แต่งเป็นสโลกธรรมะได้อย่างลึกซึ้งและแยบยลยิ่งนัก มีอยู่ครั้งหนึ่งได้มีชายหนุ่มอุบาสกท่านหนึ่งถามท่านว่า มีคนพูดกันว่าการบูชาใดๆ ต่อพระพุทธเจ้าทั้งปวงในสากลโลก ก็ไม่เท่ากับการบูชาต่อผู้ที่ดำเนินตามทางแห่งมรรคเพียงคนเดียว ไม่ทราบว่าพระพุทธเจ้าทั้งปวงนั้นเป็นอย่างไร คนเดินตามทางเดินแห่งมรรคมีบุญกุศลใด พระอาจารย์ได้พูดเป็นสโลกว่า เป็นเพราะว่ามีเมฆหมอกมาปิดทางกลับรังของนก นกจึงหาทางกลับรังไม่ถูก ถ้าเรามัวแต่บูชาพระพุทธองค์ จิตย่อมจดจ่อและยึดติดอยู่กับองค์พระ จึงทำให้ตัวเองกลับเดินหลงทางไป ผู้ที่เดินตามทางแห่งมรรคย่อมทำจิตใจตัวเองสะอาดและสว่าง กลับมารู้จักตัวเอง จิตจึงจะไม่หลงทาง อุบาสกท่านนั้นได้ถามพระอาจารย์ต่อไปว่า พระอาจารย์ขอรับ โบสถ์ วิหาร เป็นดินแดนแห่งความสงบและสะอาด ทำไมจึงต้องตีกลองและเคาะปาไม้ด้วยล่ะครับ พระอาจารย์ พระอาจารย์จึงได้ตอบเป็นสโลกว่า เพื่อตีให้เสียงก้องกังวานไป เพื่อมิให้เหล่ามังกรนั่งคำนับ พระอาจารย์จึงได้อธิบายให้อุบาสกท่านนั้นฟังว่า วัดที่เงียบสงบ ต้องตีกลองและเคาะปาไม้นั้น มีความหมายที่ลึกซึ้งในสัจธรรมแฝงอยู่ในนั้น ท่านจงดูเถิดว่า ธรรมดาปลาอยู่ในน้ำ มันไม่เคยปิดตา ดังนั้นการเคาะปาไม้จึงเป็นการแสดงถึงความขยันหมั่นฝึกฝนและไม่เกียจคร้าน และการตีกลองก็เพื่อย้ำเตือนให้ผู้คนเลิกทำบาปและสร้างกุศลผลบุญ อุบาสกท่านนั้นก็ได้ถามพระอาจารย์ต่อไปอีกว่า พระอาจารย์ขอรับ เมื่อปฏิบัติธรรมอยู่กับบ้านก็ได้ ทำไมจึงต้องออกบวชอีกขอรับ พระอาจารย์ พระอาจารย์นั้นได้ตอบเป็นสโลกอีกครั้งว่า นกยูงแม้นมันจะมีปีกที่สวยงาม แต่มันก็บินได้ไม่สูงเฉกเช่นนกอื่น การปฏิบัติธรรมที่บ้านนั้นเป็นสิ่งที่ดี แต่เมื่อบวชสละทางโลกแล้ว ย่อมที่จะมีความตั้งมั่น มีความแน่วแน่ และย่อมจะไปได้ไกลยิ่งกว่า ในปัญญาเสนได้กล่าวไว้ว่า ปุถุชนคนโง่เขลา มักมีความยึดมั่นถือมั่น และมีความสงสัยมากมายในสัจธรรม จึงมิอาจเข้าถึงสัจธรรมอันแยบยลแห่งพุทธธรรมได้ มิอาจนำพาตนเองไปจากกรอบและความคิดที่พันธนาการตนเองเอาไว้ได้ จึงยากที่จะปล่อยวาง อวิชชาจึงเปรียบเสมือนกับเมฆหมอกที่มาปิดบังทางนกไว้ จนนกนั้นหลงทางไม่อาจกลับคืนสู่รังได้ มนุษย์เราก็เช่นเดียวกัน ยังคงจมอยู่กับอวิชชาความไม่รู้ ความยึดมั่นถือมั่น กิเลสได้ชักนำให้หลงทาง จึงไม่ต่างอะไรกับนกที่บินหลงทาง มิอาจกลับรังได้ นกที่หลงทางกลับบ้าน จึงไม่ต่างอะไรกับมนุษย์เราที่ยังคงลุ่มหลงในโลกโลกีวิสัย ถูกลาภยศชื่อเสียงเงินทอง และเยื่อใยสัมพันธ์ทางโลก ความรัก ความโลภ ความโกรธ ความหลง ได้พันธนาการไว้ จึงไม่อาจพ้นไปจากบ่วงแห่งวัฏฏะสงสารของการเกิดการตายได้ จึงยังต้องพบทุกขเวทนาอย่างนี้มิอาจจบสิ้นได้ ดังนั้น การออกบวช สละทางโลก ศึกษาธรรม ปฏิบัติบำเพ็ญ ตัดเยื่อใยสัมพันธ์ทางโลก ตัดสิ้นซึ่งกิเลสตัณหาทั้งปวง ไม่อาลัยอาวรณ์ในโลกีวิสัย ตัดสิ้นซึ่งภาพมายาจอมปลอมทั้งหลายจนหมดสิ้น เช่นนี้ก็ย่อมสามารถตัดบ่วงพันธนาการ ทลายเมฆหมอกแห่งโลกีวิสัยได้ เช่นนี้แล้วจึงได้พบกับหนทางสว่างแห่งพระนิพพาน และได้ล่วงพ้นการเกิดตายไปสู่ดินแดนแห่งอสังขตธรรมได้อย่างอิสระเสรี ครับ หากว่าคลิปนี้ดี มีประโยชน์ ก็ฝากเพื่อนๆ กดหัวใจ กดคอมเมนต์ และกดแชร์ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณมากครับ